ครับจบไปแล้วนะครับสาวสุกัญญาญานันตาปีที่สามในชุดฟ้อนแงนนะครับ และในช่วงเช้านะครับหลังจากที่ทุกท่านได้บริเวณพิธีแล้วนะครับ มี เล่นเปียโนนะครับกับทุกท่านนะครับ ขอแนะนำนะครับผู้ที่วันนี้นะครับนายวีนวโอภาสครับผมนักศึกษาสาขา บริหารธุรกิจหลักสูตรนานาชาติชั้นปีที่หนึ่งนะครับครับและในลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นการแจ้งข่าวสารหน้าส่วนครับนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ตัวแทนหรือผู้ที่จะแจ้งสำนักงานจัดหางานจังหวัดลำปางนะครับขอเชิญครับ
ทุกทุกท่านนะคะในวันนี้ก็เลี้ยง ขออนุญาตถือโอกาสกล่าวอำลานะคะเนื่องจากว่า กรมการจัดหางานได้ย้ายนะคะดิฉันลักษณาสิริประเสริฐนะคะ จังหวัดหน้าที่อยู่ที่จะต้องให้ไปรายงานตัวภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ค่ะจะอำลานะคะเพื่อนนะคะราชการในหัวหน้าส่วนราชการ ก็เป็นโอกาสอันดีนะคะก็เลยว่า ขอ จากอยู่มา ที่นี่สองปีนะคะ lampang เป็นรอบที่สองก็นะคะครั้งแรกสุดอยู่ที่ศูนย์แรงงานจังหวัด lampang แล้วนี้ก็มาเป็นจัดหางานจังหวัด lampang นะคะตลอดเวลาที่การอยู่ที่นี่สองปีรู้สึกนะคะแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งน้ำใจไมตรีของส่วนราชการนะคะแล้วก็ ภาคเอกชนสถาบันการศึกษานะคะ ที่ให้ความรู้จักการจัดหานะคะตลอดเวลา โดยเฉพาะในปีแรกที่ดำรงตำแหน่งที่นี่แล้วก็มีภาวะเศรษฐกิจ ซึ่งในปีนั้นก็ได้รับความร่วมมือแล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่นะคะจนบรรลุเป้าหมายนะคะเป็นที่พึงพอใจนะคะทั้งผู้บังคับบัญชาแล้วก็ ประชาชนนะคะที่เราเข้าเหลือนะคะวันนี้ก็เลยรู้สึกหายเหมือนกันที่จะต้อง ไปพิษณุโลก นะคะอย่างไรก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะ ที่ให้ความรู้ให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำได้ประสบการณ์นะคะแล้วก็รู้สึกว่า ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะคะโดยเฉพาะท่านรองอุทานนะคะที่เป็นท่านรองนะคะให้การดูแลและแนะนำใจตลอดเวลานะคะของการได้ คุณค่ะ
ครับครับในงานต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนางคลังจังหวัดลำปางครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีท่านสมาชิกแฟนทุกท่านนะครับ ผมไม่ได้ย้ายไปนะครับเพิ่งย้ายมา นะครับเปลี่ยนบรรยากาศมานะครับก็ในในส่วนของสำนักงาน มีเรื่องที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับท่านทั้งภาคเอกชนนะครับได้ทราบในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์สำนักงานคลังจังหวัดนะครับโครงการการจำลองเศรษฐกิจจังหวัดลำปาง นะครับโดยวิธีการจัดทำการเศรษฐกิจนะครับโดยวิธี เขาเรียกว่าโควิดคนมีชาตินะครับก็คิดว่าน่าข้องกับทุกส่วนราชการนะครับในการจัดทำความเศรษฐกิจก็เป็นการเสริมสร้าง องค์ความรู้ทางนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการจัดทำผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัด นะครับให้นะครับแล้วก็การใช้ประโยชน์ จี ดี พี จังหวัดกับการประมาณการเศรษฐกิจในอนาคตนะครับโดยอาจารย์จากทาง วิจัยนโยบายเศรษฐกิจการจะมาบรรยายให้ความรู้นะครับให้กับทุกส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นเอกชน นะครับหน่วยงานพันธมิตรทางเศรษฐกิจของจังหวัดนะครับได้นะครับถึงแนวในการทางด้านเศรษฐกิจที่จะเพิ่มมูลค่าการมวลรวมจังหวัดจังหวัดนะครับก็คิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์นะฮะก็ได้ทำหนังสือ เรียนเชิญกับท่านหัวหน้าการแล้วก็เจ้าหน้าที่แล้วนะครับก็ย้ำเตือนสมาชิกสภากาแฟได้หนึ่งนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ที่โรงแรมลำปางนะครับ สิบสามจุดสามศูนย์ น ถึง สิบหกจุดสาม นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับมีหน่วยงานอื่นที่จะแจ้งข่าวสารไหมครับขอเรียนเชิญได้บริเวณ ไมค์บนเวทีนะครับของเรานะครับ เห็นไหมครับหน่วยงานราชการจากภาคจากส่วนกลางครับ จากส่วนท้องถิ่น ครับสำหรับพระพุทธรูปประจำมหาวิทยาลัยของเรานะครับที่ทุกท่านและร่วมกิจนะครับบนแผ่นทองของเราที่จะใช้เรา ได้รับชื่อมาเรียบร้อยแล้วนะ หลวงพ่อวิริยังนะครับหรือพระธรรมเจดียาจารย์นะครับที่เป็นผู้อำนวยการ ผู้ที่สถาบันพลังจิตานุภาพนะครับที่มหาวิทยาลัยเปิดศูนย์เช่นกันนะครับพ่อวิริยังนะมอบชื่อพระพุทธรูปประจำมหาวิทยาลัยของเรานะครับชื่อว่าพระพุทธมงคลโมลีโลกนะครับโดยที่มีขนาดหน้าตักสามสิบหกนิ้วนะครับเราจะหล่อในวันที่เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และจะมีพิธีสมในเดือนมิถุนายนครับ นะครับท่านไหนที่สนใจนะครับที่จะศึกษาต่อในระดับอยากจะเรียนต่อในปริญญาที่สองนะครับในระดับปริญญาโทในหลักสูตรต่างๆที่เราได้แนะนำไปเรียบร้อยแล้วสามารถได้ลงทะเบียนนะครับหน่วยงานไหนนะครับเราในนามของมหาวิทยาลัยนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมาร่วมงานสภากาแฟในวันนี้นะครับที่ยังไม่ได้ตรวจสุขภาพวัดค่า บี เอ็ม ไอ นะครับได้นะครับบริเวณอาคารเพื่อเตรียมโชคที่เข้าสู่บริเวณพิธีงานในวันนี้ครับหลังจากนี้นะครับขอครับได้สังสรรค์ได้ร่วมปรึกษาหารือคุยกันตามอะไรนะครับ จะมีแจ้งเพิ่มเติมนะใครจะแจ้งเพิ่มเติมสามารถเรียนเชิญได้นะครับบริเวณใน เวทีของเรานะครับ
ตรวจสุขภาพครับ โดยท่านคณบดีนะครับ ได้นำนักศึกษาและอาจารย์ มาให้บริการ ตรวจสุขภาพครับ
ตกลงจะตรวจนักศึกษาหรือนักศึกษาตรวจ
นี้ผู้ช่วยนะครับ ท่านผู้ช่วยมีอะไรเล็กน้อยไหมครับ
ท่านผู้ช่วย Burin_Thaiall
นี่ก็เลขาคณะ
ผมอยากจะบอกนะฮะว่าคนนี้เนี่ย เขายังไม่ได้แต่งครับแล้วอายุก็มาก แต่งไม่ได้มันเป็นกระเทยครับ
ตรงนี้เดี๋ยวจะไปคัดออก
ไม่เห็นเป็นเบอร์